สวัสดีครับ ผมนว่าน minolta4rent จาก imboonstudio เราอยู่กันที่เชียงใหม่ครับ กับกล้องตัวที่ถูกถามถึง และรอคอยมากที่สุดของ Sony Sony A เก้าเก้า ครับ เรื่องการออกแบบของ A เก้าเก้า เว็บแรกที่เห็น ต้องบอกว่าทำให้นึกถึง A เจ็ดเจ็ด มาก ๆ ครับ การดีไซน์ส่วนโค้งมน เป็น A เจ็ดเจ็ด เวอร์ชัน Full Frame ก็ว่าได้ การเรียงปุ่มด้านหลัง โดยเฉพาะโซนนี้บอกได้เลยว่าเหมือน A เจ็ดเจ็ด เลยครับ น้ำหนัก หลายคนคงคิดว่าพอเปลี่ยนจากกล้องตัวคูณเป็นกล้อง Full Frame แล้ว น้ำหนักจะต้องหนักขึ้นมหาศาล น้ำหนักของ A เก้าเก้า อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสาม กรัมครับ ณ ตอนนี้ยังเป็นกล้อง Full Frame ที่น้ำหนักเบาที่สุด ปุ่มที่เพิ่มมาใหม่ แน่นอนทุกคนต้องพูดถึงปุ่ม Silent Dial เราสามารถตั้งค่าพื้นฐานเก็บไว้ที่ปุ่มได้ เพื่อให้ตอนใช้งานสามารถจะหมุนใช้ได้ในทันที ปุ่มด้านหลังจะมีอีกปุ่มหนึ่งที่เป็นปุ่มที่น่าสนใจคือ เอ เอฟ Range เราสามารถจะกำหนดระยะโฟกัสได้แล้ว สามารถที่จะล็อกโฟกัสได้เอง ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราโฟกัสวัตถุไว้ที่หนึ่งเมตรห้าสิบ เราสามารถจะให้ระยะโฟกัสอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบ จนถึงหนึ่งเมตรหกสิบ กล้องก็จะโฟกัสติดตามโดยใช้ระยะทางน้อยลง ซึ่งทำให้การเข้าถึงโฟกัสเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ grip ครับ โซนี่ออกแบบแบตเตอรี่ grip ใหม่ เพื่อให้สามารถจะใส่แบตได้สามก้อนนะครับผม โดยที่สิ่งที่ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ อี วี เอฟ หรือว่า Electronic Viewfinder นะครับผม ภายในเนี่ยจุ อี วี เอฟ ขนาด สองจุดสาม ล้าน ซึ่งให้ความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากทีเดียว สามารถทำให้เราเช็ครายละเอียดของงานได้ค่อนข้างเยี่ยมทีเดียวครับ กล้อง Sony A เก้าเก้า เซ็นเซอร์ Full Frame ขนาด ยี่สิบสี่จุดสาม เมกะพิกเซล ถ้าเป็น เอ เจ็ดเจ็ด เนี่ย ชุดโฟกัสจะอยู่ที่กระจก Translucent ใช่ไหมครับผม แต่คราวนี้ Sony ย้ายมาไว้ใต้กะโหลก มีใต้กะโหลกอยู่ สิบเก้า จุด แล้วก็ยังมีในเซ็นเซอร์อีก หนึ่งร้อยสอง จุด ถ่ายต่อเนื่องได้ หก เฟรมต่อวินาที และสูงสุดที่ สิบ เฟรมต่อวินาที ในส่วนของงานถ่ายวิดีโอนะครับ A เก้าเก้า ถูกออกแบบมาให้เป็นกล้อง dslr ที่สามารถจะถ่ายวิดีโอได้ ยอดเยี่ยมครับ แน่นอนว่า A เก้าเก้า มาพร้อมกับสเปค Full เอช ดี ที่ หกสิบ หรือ ห้าสิบ พี นั่นหมายความว่าเราสามารถจะถ่าย Slow Motion ที่ Full เอช ดี ได้สบายๆ และการที่จอด้านหลังสามารถยกขึ้นมาและปรับองศาได้ จึงทำให้ A เก้าเก้า เป็นกล้องที่ช่างภาพสามารถที่จะเลือกมุมแปลกๆ ที่จะถ่ายทอดงานได้หลายมุม หลายคนยังกังวลว่ากล้องโซนี่เนี่ยถ่ายกลางคืนได้หรือเปล่า ในที่แสงน้อยมีปัญหาแค่ไหน วันนี้เราจะได้รู้กันครับว่า ISO ที่สามารถส่งงานลูกค้าได้เท่าไหร่ มาลองดูกันครับ เรายังอยู่กับน้องเปิ้ลนะครับ นางแบบรับเชิญวันนี้ เปิ้ลมองกล้อง